วัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ ที่เคารพครับวันนี้วันที่ 16 สิงหาคม 2559 นะครับก็อัปเดตเรื่อยๆนะครับช่วงนี้นะครับ วันนี้ผมมี นำเสนอ เรื่องการสร้างรายได้จากมือถือนะครับ ช่วงนี้ก็อาจจะ ทำเกี่ยวกับมือถือนะครับให้ข้อมูลเกี่ยวกับมือถือให้กับพี่น้องทุกท่านนะครับที่สนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นแอปต่างๆนะครับโดยเฉพาะ ตอนนี้ เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เราก็มาสร้างรายได้จากมือถือนะครับ มือถือสร้างรายได้นะครับ อันนี้ก็ไม่ยากนะครับ สร้างรายได้จาก YouTube นั่นเองนะครับขั้นตอนก็มี3ขั้นตอนใหญ่ๆนะครับ 1. เราต้องสมัคร AdSense จาก YouTube นะครับก็คือการสร้างรายได้ที่ AdSense นะครับอันนี้ก็บอกเป็นหัวข้อใหญ่ๆก่อนนะครับรายละเอียดแล้วเราค่อยว่ากัน ในช็อตต่อไปนะครับ 2 ขั้นตอนต่อไปก็คือเราต้องทำงานนะครับ ทำอะไรก็ได้ลงคลิปที่ถนัดนะครับคลิปมีความรู้ตรงนั้นเราก็ถ่ายเป็นวิดีโอลง YouTube ครับแต่ต้องไม่ผิดกฎนะต้องไม่เอาลิขสิทธิ์ของเข้ามาหรือว่าไปทำ คล้ายๆว่าไปละเมิดลิขสิทธิ์เขานะครับสิ่งใดที่เราคิดสิ่งใดที่เราทำให้เป็นตัวของเราเองนะครับ ขั้นตอนที่3นะครับ เมื่อสมัครเสร็จนะครับผ่านจาก AdSense YouTube Google YouTube นะครับเราก็ทำงานนะครับเราก็ทำงานก็มีรายละเอียดหลายขั้นตอนนะครับ แล้วก็ขั้นตอนที่3ก็จะมีรายได้แล้วครับเริ่มเข้ามาแบ่งปันครับรายได้นี้ได้มาจากไหนก็ได้มาจากการเป็น partner นะครับ ก็ได้เป็นการเป็น partner ของ YouTube ก็คือ YouTube ก็ได้โฆษณาบนคลิปของเราที่มีคน กดเข้ามาดูคลิกเข้ามาดู เท่านั้นเองนะครับไม่ยากครับความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จย่อมอยู่ที่นั่นนะครับ ตอนนี้ผมก็จะ มาเล่าเรื่องของผมนิดนึงนะครับ หลังจากที่ผมสมัคร Google AdSense เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เพิ่งสมัครได้อยู่ประมาณแค่2อาทิตย์เท่านั้นเองนะครับ แล้วผมก็จะมาเล่าความเป็นมานิดนึงนะครับเพื่อ เป็นแรงผลักดันให้กับ น้องๆหรือทุกท่าน เพื่อนพ้องน้องพี่ทุกท่านที่สนใจนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับก็จะมีรายละเอียด ต่อไปนะครับ ในเมื่อผมสมัคร AdSense เสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็เอาคลิปลงตอนนี้ได้อยู่ประมาณ21คลิปวิดีโอที่ทำนะครับอาจจะเป็นความรู้มั่งเห็นสิ่งแปลกๆแล้วก็มาลงของเรามั่งนะครับก็ลง YouTube เข้าไปแล้วก็ สร้าง หน้าวิดีโอด้วยการสร้างรายได้นะครับ อันนี้จะเป็น ที่ผม เข้าสตูดิโอนะครับภาพรวมรายได้นะครับภาพรวมรายได้ และก็คนดูด้วยนะฮะ ก็ real time ล่าสุดนี่ก็ 48 ชั่วโมงที่ผ่านมาก็มีคนดูอยู่ 850 คนนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ วิดีโอผมที่มีคนดูมากที่สุดนะครับ ก็คือเน็ตฟรี 100% นะครับ มาถึงวันนี้ ก็มีอยู่ 1,261 คนนะครับ แล้วก็รองมาก็คือเน็ตฟรี 100% 478 นะครับ อันนี้ก็เพิ่ง 3 วันที่ผ่านมาแค่นั้นเองครับ จะเข้าวันที่ 4 วันละ100กว่าวิวนะครับ แต่ถ้าเน็ตฟรีนี้ได้อยู่ประมาณ 7 วันนี้ได้พันกว่าก็วันละ 200 วิวขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็เป็นวิดีโอที่เพิ่งลงมาเมื่อหมาดๆนี่ครับ ข้างล่างสุดขึ้นไล่ขึ้นไปข้างบนนะครับ ภาพรวมก็จะมีคนดู real time ในวันนี้เลยนะครับ ล่าสุดนะครับ 48 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ 48 ชั่วโมงที่มา 1,100 คนนะครับ ก็ถือว่า เป็นตัวเลขที่ ล้นหลามเยอะพอสมควรนะครับ อันนี้ก็จะเป็น รายละเอียดต่างๆนะครับ วิดีโอที่มีคนชม ยอดรวมก็เน็ตฟรี 100% นี่ก็เกือบ 2,000 คนแล้วนะครับ อันนี้ผ่านมาแค่ประมาณ 2 อาทิตย์กว่าๆนิดหน่อยนะครับ ต่อไปก็รายได้โดยประมาณก็ตอนนี้อยู่แค่ 0.30 ดอลลาร์นะครับ ยังไม่ถึง100 ดอลลาร์นี่เขาก็คงไม่โอนนะครับ